It's Sweden, my It's Sweden, it's Sweden. Mister Bombastic, Bomba Fantastic.
ก็ตอนนี้เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับ กดทอสกดไปเลยครับ กดจิ้มตัวไหนก็ได้ครับ ตัวส่วนไหนก็ได้ มันก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ข้างบนเนี่ยคือเริ่มเกมนะครับ กดเริ่มเกมไปเลย อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับ ลองไปศึกษากันดูนะครับผม โอเค แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วให้เลื่อนครับ เลื่อนไป ให้มันให้นะครับ อ่ะ นี่ครับ ก็ได้ละนะครับ นี่ก็จะเป็น chapter อ๋อ กดผิด ก็ได้ครับผม อาจจะจะลองเล่น chapter เอ่อ อันนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวนะ อืม นี่ไง มีเยอะมากครับผม ลองเล่นกันได้ นี่ครับ มีกดอย่างนี้ด้วย แล้วก็มีกดข้ามตรงนี้นะครับ ข้ามไป นี่ครับผม โอ้โห Resident Evil นะครับ พักสิ เอ้า เชียโดนอะไรยิง เนี่ยผม แต่เดี๋ยวก็โดนยิงเฉยเลย โอเค คือมุมกล้องนะครับ จะไม่สามารถปรับได้นะครับ เอ้า ตาย ลีออน โอ้ ข้างบนครับ เพียบเลย ข้างบนเยอะเลยนะครับ วิ่งครับผม วิ่ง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  โอ้ย ตาย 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 ไปครับ ขึ้นไปเลย นี่ผมเห็นข้างนอกคนหนึ่ง เอ่อ ก็ เนี่ยเนี่ยข้างหน้านั่นปะ ใช่ปะ ทหาร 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 ตายดิ โอเค ไม่ตายครับผม ทหารใส่เกราะ โอเค ตาย เอ้า ไม่ตาย เออ ผมเล่นกากนะครับ ต้องเข้าใจ เดี๋ยวไป เออ สอง เออ หนึ่งแล้วกันครับ อืม <laughs> ผมเล่นกากนะครับ ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับ ไอ้คนขายของเหรอ เนี่ยครับ กดข้ามเลยก็ได้นะครับ ข้ามไปเลย กดไปครับ ประมาณนี้ครับผม นี่ โอ้โห โคตรเท่ เอ่อ กดวิ่งไม่ได้นะครับ กดวิ่งไม่ได้นะ ไม่มีกดวิ่ง เอ่อ บันได อ๋อ ยิงไม่ออก ตายครับผม เอ่อ นี่นี่อ๋อโอเค อ่ะ บันไดครับผม ปีนปีน คือผมไม่รู้นะครับว่าจะให้มีทำไมนะครับ ตรงนี้ อ๋อ กดผิดช่วง ไปครับ เดี๋ยวผมจะมีสอน ใน พี พี เอส เอส พี พี นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเกมนะครับผม พื้นที่น้อยนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เอ็ม บี นะครับผม ก็สามารถมาเล่นได้นะครับ ไม่ได้ ไม่ได้หนักเครื่องขนาดนั้นครับผม ก็เล่นได้นะครับ ไม่ได้หนักเครื่องมากนะครับ ประมาณร้อย ร้อย สองร้อย เอ็ม บี เองนะครับผม นี่ อ้าว เด็กกับพี่ ใจครับ ตาย ตาย โอ้โห โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ย โอเค ยิงเลยครับ ซ้ำศพ ตาย โอเคครับผม อ๋อ ข้างหลัง ข้างหลัง วิ่งครับ เฮ้ย เฮ้ย ว่า มาดิ มาดิ กูสู้คนนะเว้ย มาดิ กูสู้คนนะเว้ย เข้ามาดิ เว้ย จะตาย กระสุนหมด โอเค โอเค ก็คนไหนนะครับ พอจะรู้การปิดฉากอย่างเงี้ยนะครับ ปิดฉากยังไงก็ คนไหนชอบเล่นเกม Resident Evil เนี่ย ก็สามารถเล่นได้นะครับ เกมนี้ ผมไม่รู้ว่าเป็นของค่ายจริงหรือเป็นแฟนเมคนะครับ แต่ก็ ก็ทำออกมาดีนะครับผม ไม่รู้ว่าเป็นของ เป็นค่ายจริงหรือแฟนเมคทำนะครับ แต่ก็ สร้างมาดีๆนะครับผม ก็ คลิปนี้นะครับ ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ